ตุนมากับพอยต์บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยต์พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ สิบสี่ กันยานะครับ มีอะไรบ้างนะผมเราไปดูกันนะอีเวนต์แรกครับผม จี เอ็ม Franky Attack ครับ ไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ จี เอ็ม Franky Attack เนี่ยมาวันที่ สิบสี่ นะครับ หมดวันที่ ยี่สิบ ก็อาทิตย์เดียวนะครับ หมดวันที่ ยี่สิบ เที่ยงคืนนะครับผม ซึ่ง จี เอ็ม Franky Attack เนี่ยมันจะเป็นอีเวนท์ที่สุ่มนะครับ เป็นอีเวนท์ที่สุ่มเปลี่ยน monster ทั้ง map นะครับให้กลายเป็น จี เอ็ม Franky นะครับผม ถ้าอิงจากอันเก่านะครับคือมันจะแจ้งก่อนทุกคนก็คือแต่ละ Channel ของแต่ละเซิร์ฟแยกกันเลยนะครับว่าอ่าอันเนี้ยจะเปลี่ยน map ไหน map ไหน ซึ่งมันจะบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแบบไหนมันบอกก่อน สอง นาทีนะครับมันจะมีประกาศก่อน สอง นาทีก่อนที่ จี เอ็ม Franky จะเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็รอตรงนั้นได้เลย ส่วนใครอยากจะได้เวลาแบบ manual นะครับก็ดูเลยนะครับเอ่อ สิบโมงห้าสิบครับ รอบแรกนะครับผมแล้วก็บ่ายสามห้าสิบนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งทุ่มห้าสิบนะครับ อีกรอบหนึ่งแล้วก็สามทุ่มห้าสิบรอบสุดท้ายนะครับของวันประมาณนี้นะครับผมไอเทมที่ drop ครับไอเทมที่ drop ก็จะมีใบ off อาวุธนะครับผมขั้นแดงขั้นขาวนะครับ มีสอดแอมเมจิแอมคีเลตนะครับสามอย่างอ่ามี critical ring บวกสามครับ ring of luck บวกสามนะครับขนดำนะครับออกตั้งแต่บวกห้าจนถึงบวกสิบสองนะครับผมคุมคุมไดเฟรมกับคุมอาชีเดียมนะครับซึ่งออกเหมือนกันเลยนะครับ ออกหมดเลยนะรอ fighter เสก guardian นะครับผมครบอ่าแล้วก็ถุงสุ่ม Extreme Core นะครับผมมามาตั้งแต่ normal ยันพรีเมียมนะอ่าแล้วก็กระจกทองมาครับ กระจกเงินมาครับ กระจกทองแดงมาครับใส่มาทุกอย่างเลยเนี่ย Epic Booster นะครับ medium กับ High นะครับผมอ่านอกนั้นจะเป็นยาแล้วนะครับ ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วสำหรับอย่างอื่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับของ rare ที่พอจะมีราคาอยู่บ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นพวกใบ off มากกว่านะครับอ่าดูจะอิงราคาเซิร์ฟตอนนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบ off แหละนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับผมก็เป็นกิจกรรม Alz Random Box ครับ อ่า ไปกันดูกันนะ Alz Random Box เนี่ยมาวันที่ สิบสี่ หมดวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ตีว่า สอง อาทิตย์ถึงไหมถึงนะครับผม อ่า วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นวันอังคารว่ะ ทุกคนมันเป็นวันอังคารตอนเที่ยงคืนนะครับ วันพุธก่อนปิดเซิร์ฟเท่ากับว่าไม่มีอะไรเลยนะ มันเป็นวันที่ไม่มีกิจกรรมเลยนะ เออ อ่าประมาณนี้เลยกัน อันนี้ระวังไว้นะ หมดวันอังคารตอนเที่ยงคืนนะครับผม เขาบอกว่าให้ไปซื้อ Special Box เนี่ยได้ที่ เอ็น พี ซี ยู นะครับ ในบัตร ดี ไอ เนาะ อ่า ราคาเนี่ย ยี่สิบ เอ็ม นะครับผม เราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ เอ่อ สุ่มใบแอมนะครับผม ขั้นขาว แล้วก็ ขั้นแดงนะครับ สอดแอม เมจิแอม แม็กคิเลตนะครับ แล้วก็คิเลตนะครับผม อ่ะ มาทั้งหมด สี่ อันนี้นะครับ สำหรับไบออฟ อ่า แล้วก็ของแรๆอีกนะครับผม ของแรๆอีกก็จะเป็น พี ดับเบิลยู สอง รูนะครับ แล้วก็ คิว ดับเบิลยู สอง รูนะครับ คิว ดับเบิลยู เลยนะทุกคน อ่า แล้วก็มีกล่องสุ่ม rune ในกล่องสุ่มเงิน M ด้วยนะครับ มีกล่องสุ่ม rune ด้วย แล้วก็มีกล่องสุ่มเจาะนะครับผม กล่องสุ่มกันแตกนะครับ กล่องสุ่ม weapon skin กล่องสุ่มพรีเมียมอวตาร นะครับ เจาะแดงเจาะขาวนะครับ Perfect Core แดง Perfect Core ขั้นขาวนะครับ แล้วก็กันแตก แดง กันแตกขาวนะครับ แล้วก็กันแตก ดี วาย นะครับผม เอ่อ Perfect Core ครับ ใส่ Perfect Core มาด้วยครับ ขั้นแดง แล้วก็ขั้นขาว แล้วก็ขั้น Ultimate ว่ะ ทุกคน สตาร์ตตั้งแต่ หก นะครับ จนถึง สิบสอง ไม่เลวนะ อีกอย่างหนึงมันเขียนว่าแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะ อ่าแสดงว่าตั้งร้านได้หมดเลยนะ ต่อให้เป็นเพอร์ อ่า ต่อให้เป็นเพอร์ Ultimate นะครับ ยาปีกนะครับผม ยาปีกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกเนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ถือว่ากล่องนี้น่าสุ่มนะครับ กล่องเงิน M นี้น่าสุ่มนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกใบแอมขั้นขาว อ่า หรือว่าขั้นแดงมันมีราคาทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีพวกใบคิเลต ใบแม็กเลตอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ อ่า ถือว่ากล่องเนี้ยของของแรงที่สุดถือว่าน่าสุ่มมาก นะครับ แล้วก็ของแรงลองๆมาอย่างพวก อ่า มอเตอร์ไซค์สองรูอะไรพวกนี้มันก็ยังโอเคนะ เพราะว่ามัน อ่า แต่ว่านั่นแหละ ด้วยความที่มันเป็นกล่องราคา M เนาะ อาจจะ rate drop อาจจะยากหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงค่อยลองสุ่มกันอีกทีแล้วกัน นะครับ อ่ะ ไปกิจกรรมต่อไปครับผม กิจกรรมต่อไปเป็นกล่องสุ่มเครื่องประดับครับ แต่นี่เป็นเพชรนะทุกคน อ่า กล่องสุ่มเครื่องประดับครับ มาวันที่ สิบสี่ นะครับ หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองอาทิตย์พอดีนะครับ ซึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ สองร้อย ฟอร์สครับ สิบ ครั้งใช้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เท่ากับว่าลดให้ร้อยนึงนะครับ อ่า กล่องสุ่มเครื่องประดับเนี่ย ออกมาเลยนะครับ เหมือนเดิมตั้งแต่บวกสอง นะครับ จนถึงบวก สิบห้า นะครับผม แล้วก็มีการแตก Chaos ในนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับ อ่า พวก talisman เนี่ยออกสูงสุด สิบ เลยนะ อ่า ถ้า talisman เนี่ยมีสูงสุดคือถึงขั้น สิบ เลยนะครับ นอกนั้นคือออก สิบห้า นะครับผม อ่ะต่อไป อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นกิจกรรมคูณครับ อันเนี้ย มันจะมาสองรอบทุกคน รอบแรกเนี่ยมาวันที่ สิบห้า กันยานะครับ หรือคือพรุ่งนี้ตอนบ่ายสามโมงนะครับผมหมดวันที่ สิบเจ็ด กันยาตอนเที่ยงคืน นะครับ เขาคูณอะไรบ้างนะผมรอบแรกเนี่ยคูณ อี พี สองร้อย นะครับ skill อี พี สองร้อย War อี พี สองร้อย แล้วก็ rune นะครับสองร้อย แล้วก็ Force Wing สองร้อย นะครับผมรอบที่สองเนี่ยมาวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับตอน บ่ายสามนะครับผมแล้วก็หมดวันที่หนึ่งตุลานะครับตอนเที่ยงคืนนะครับ คูณเหมือนกันนะครับ อี พี skill อี พี War อี พี rune แล้วก็อ่าข้างหลังจากปีกเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับรอบรอบที่สองเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงแทนนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด นะผมอันนี้คือระยะเวลาคูณของมันเนาะ อ่าแล้วก็ Cash Shop Update นะครับ Cash Shop Update รอบนี้ประดับเทพนะผมมีดันที่น่าสนใจอยู่นะครับก็คือดัน รถไฟ Elite นะครับผม รถไฟ Elite นะครับกับในราคาหกสิบเพชรคุณได้มาห้าใบ นะแล้วก็ก็ได้ประดับเทพมาใช้ฟรีวันหนึ่ง ถือว่าคุ้มนะครับอันเนี้ยถือว่าคุ้มนะครับแต่ถ้าใครแบบตั้งใจอยากจะฟาร์ม พวกรถไฟอย่างเดียวไม่คุ้มครับไปซื้ออันร้อยเพชรดีกว่านะครับอันนี้แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ประดับเทพด้วยแนะนำเป็นแพ็คนี้นะครับสำหรับ รถไฟ Elite นะครับผม อ่าด้านอื่นเนี่ยมันจะเป็นเทมปัสนะครับขวดเขียวหรือว่าอ่าเขาหักเนี่ยเอาจริงๆแล้ว มันไม่คุ้มเท่าไหร่เออเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเอาเงินเองไปซื้อได้นะมันก็เลยไม่ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ดูจะไปคุ้มจริงๆคืออันนี้แหละนะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณอ่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อประดับเทพแนะนำว่าเชียร์ซื้อ Steam เคซี่แล้วกันนะครับผม อ่ะทีนี้เราไปดูกับ เรื่องที่เขาไม่ได้บอกนะครับ ให้ไปเจอมานะครับทุกคนอ่ะเขาไม่ได้บอกอะไรล่ะ Season Pass นะผมวงเล็บ อย่าไปเติมอย่าไปกด ทำไม ดูวันสิบสี่วันเจ็ดชั่วโมงยี่สิบหกนาที ไม่ทันครับไม่ทันสักสายต่อให้คุณเติมก็ไม่ทันนะ คนเติมอย่างน้อยสามอาทิตย์นะครับสายฟรีอย่างน้อยสี่อาทิตย์ ไม่ทันนะ แตกแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นเลยเห็นไหมสายฟรีเป็นไงหกสิบสี่สิบแปดสิบ ปะโถ ตายนะครับแล้วทีนี้ไอแต้มแล้วทีนี้ไอแต้มใหญ่ๆล่ะโอ้โหอยู่อันสุดท้ายคิดว่าไปถึงไหม ไปไม่ถึงฮะ ทำหลายครั้งแล้วถ้าอยู่อันถ้าอยู่ประมาณสามอันสุดท้ายนี่คือจบแล้วครับ อ่ะจบจบแล้วครับเพราะเราทำได้แค่เจ็ดนะครับทุกคน จบแล้วไอ้สามอันสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไปไม่ถึงครับ ส่วนใหญ่จะได้แค่นี้อ่ะเราเราได้มากสุดคือสองร้อยแปดครับ อ่ะไอ้พวกนี้คือไม่ไม่ได้ทำอ่ะ โอ้โหแล้วแต้มเยอะนะ ไอ้ที่ไม่ได้ทำคือแต้มเยอะนะครับแต่ว่าดูจากวันนะครับไม่ต้องเติมครับไม่ทันครับอ่าของเหมือนเดิมครับสูงสุดหกสิบเวลครับคือ ไม่ทันครับ ประมาณนี้เลยนะเอ่อเดี๋ยวเราเช็คของกันนิดนึงรู้สึกว่าของจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนไอเทมในนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่นะครับ อ่าเราไปดูของในนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ สี่ห้า สี่ห้าพรีเมียมยังอยู่นะครับ แต่ว่า เอ้ย merit ไปไหนวะทุกคน merit หายวะ อันนี้ merit นะครับ ขวดยา merit อยู่ไหนวะ ไม่มีเหรอ บ้าแล้ว จริงดิ กล่องสุ่มเงิน เอ้ย ขวดยาอัด merit หาย ขวดยาอัด merit หาย ไม่มี ไม่มี มันมีแต่เหรียญ merit ไปไปไปประเมินอะ โอ้ หนักเลย หนักเลย อันนี้อย่าเพิ่งเติมแล้วกัน กลัวว่ามันจะเป็นบั๊กนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในรายการอัปเดต ของเขาด้วย อย่าเพิ่งเติมนะ อ่า เติมไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเพจอัปเดตของที่ สิบสี่ กันยายน 66 มีเท่านี้เลยนะครับ ก็คิดยังไงคอมเมนต์ลงมานะครับ ใครเจออะไรก็คอมเมนต์ลงมานะครับ เดี๋ยวแอดปักหมุดไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเยอะจริงๆ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกคลิปเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไป add Line Official ของเกม CabalMobile นะครับผม มีแจกของทุกเดือนนะ แล้วก็ใครอยากจะเติมเกมนะครับ ไปเติมเกมมาได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน